สวัสดีครับ เนมจากช่อง Know Name นะครับ ใครกำลังจะซื้อรถ BMW นะครับดีเซล วันนี้เราซ่อมให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับ มาดูว่า BMW X ห้า ซ่อมแพงไหม จุกจิกไหมครับ วันนี้ผมมี BMW X ห้า นะครับ ลูกค้านะ เอารถมา service นะครับ ทั้งภายในภายนอกช่วงล่างนะครับ มาดูครับว่าสุดท้ายรถซ่อมเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วปัญหาที่เจอมีอะไร ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
วันนี้รถลูกค้านะ อาการนะเราลองเหยียบก่อนนะครับ อาการคือเหยียบขับปกตินะครับเนี่ยเหยียบปกติดีเลยนะครับ แต่เวลาปล่อยคันเร่งเนี่ยรถมันสั่นนะครับ เนี่ยถ้านั่งอยู่เนี่ยจะรู้ว่าสั่นเหมือนสั่นสู้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องหาสาเหตุก่อนนะ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ
คันนี้เป็น BMW X ห้า สามสิบ ดีเซลนะครับ คันนี้อาการเนี่ยเขามาให้เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์ แล้วก็พอผ่อนเกียร์นะครับ มันจะมีอาการเหมือนสั่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งเราก็ลองมาเช็คนะ ดูเช็คช่วงล่างนะครับ แล้วเอาคอมดูนะครับ อย่างแรกที่เจอ คันนี้นะครับ เราเปลี่ยนลูกหมาก เราเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงชิ้นนี้นะครับ เนี่ยเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ปีกนกตัวเล็กทั้งสองฝั่งนะครับ อ่า แล้วก็มาดูนะครับปลายแหลกเนี้ย ตัวยางหุ้มเพลามันขาดนะครับ เราจัดการเปลี่ยนใหม่เนาะ ฝั่งนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับ นะอาการน่าจะที่สั่นน่าจะเกี่ยวกับพวกปีกนกตัวเล็กตัวนี้นะครับ แล้วก็กันโคลงพวกนี้นะ นะครับ แล้วก็เราเช็คอาการรอยรั่วข้างล่างไม่มีนะครับ ตอนนี้ไม่มีรอยรั่วเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ปัญหาโลกแตกของคนใช้ BMW วันนี้เป็น X ห้า นะครับ เอฟ สิบห้า นะ คุณดูนะ เหนียวมากนะ ไม่เหนียวแล้วนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงรุ่นทุกอย่างนะครับ จากเมื่อก่อนเหนียวสุดๆ ตอนนี้หายเหนียวแล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะ เปิดแผงประตูออกมานะครับ แล้วก็หยิบชิ้นนี้ออกมานะ แล้วจัดการเปลี่ยนใหม่นะครับ ชิ้นนี้คือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ชิ้นที่ไม่เหนียวแล้วนะ ได้ชิ้นใหม่ใส่ไปแล้วนะครับ คุณดูชิ้นที่เหนียวเนี่ย นี่ไม่รู้ว่าทนจับมาได้ไงนะครับ บี เอ็ม ทุกรุ่นนะ มันเป็นพลาสติกรีไซเคิลนะครับ ยังไงมันก็เหนียวนะครับ สามารถมาเปลี่ยนได้ ใครใช้ บี เอ็ม ทัก เข้ามาก่อนนะครับ เพื่อเช็คของก่อนนะ ใช้เวลาเปลี่ยนไม่นานนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลยถ้ามีของนะ ดีที่เปลี่ยนเร็วนะครับ คุณเห็นดำๆแบบนี้ไหม ตรงเนี้ย พวกนี้นะครับ จริงๆเดี๋ยวต้องขัดอีกทีนึงนะ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนนะครับ หนังดำๆพวกเนี้ย มันจะถลอกหมดเลยเนาะ แล้วมันจะเสียมูลค่ามากเลยนะครับ คุณคิดดูนะครับ เนี่ย หยิบขึ้นมาเนี่ยคุณดูมือผมสิ เหนียวมาก เนี่ย จับทนจับมาได้ยังไงนะครับ จับปุ๊บเนี่ย เหนียวติดมือเลยนะครับ เหนียวแล้วล้างยากมาก สกปรกเลย ใครไม่อยากเหนียวแบบนี้นะครับ ทัก แอด Know Name มาได้เลยนะครับ เนี่ยเหนียวหนึบมากเนี่ย ผมจับแล้วผมเหนียวมากนะครับ ทักทั้ง YouTube นะครับ TikTok แอด Know Name นะครับ แอดทาง Google มาได้เลยนะครับ ตรงกลางนะครับสำหรับ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า เหมือนกันนะครับ ชิ้นพวกนี้นะจริงๆเบิกได้หมดนะครับใครมีชิ้นไหนที่ขาดนะทักส่วนตัวมาได้นะครับมีของเปลี่ยนได้เลยนะ นี่จะเป็นของทั้งชุดแบบนี้นะครับ ตรงรุ่นมาเลยนะ ทั้ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า นะครับสามารถเปลี่ยนได้หมดเลย เอ็กซ์ สี่ ด้วย เราจัดการอาการเรื่องช่วงล่างหมดแล้วนะครับตอนนี้อาการที่เจอคือ เวลากดหนักๆนะครับแล้วเวลาผ่อนเนี่ย มันจะมีอาการเหมือนตีทุกอย่างตรงกลางนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพวกพวกเพลากลางเนาะเราจัดการเรามาเช็คต่อนะครับ แต่ก่อนเช็คเราจัดการเอาคอมจิ้มหมดแล้วเนาะมันฟ้องออกซิเจนเซนเซอร์นะครับเราจัดการเปลี่ยนหมดแล้วเดี๋ยวตอนนี้จะมาดูระบบช่วงล่างดูนะครับว่าเป็นอะไรแล้วก็เพลากลางเป็นยังไงบ้างนะครับมันไม่น่าเกี่ยวกับเครื่องนะครับดังนั้นตอนนี้เขาเช็คนะ ยางแท่นเกียร์นะครับน่าจะสึกหมดแล้วนะครับเนี่ยลองส่องเข้าไปมันตรงนี้นะครับยางตรงนี้มัน มันแตกแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยมันก็จะมีตัว ตาเพลากลางนะครับแล้วก็ตัว หิ้วเฟืองท้ายนะครับตัวหิ้วเฟืองท้ายตัวนี้นะครับ มันแตกแล้วนะเนี่ยมันยางข้างในมันแตกหมดแล้วนะครับเลยจัดการต้องเปลี่ยนนะ เพื่อช่วงล่างนะครับคันนี้เขาจัดการเช็คให้มัน perfect ที่สุดนะครับเพราะเนื่องจากว่าลูกค้าใช้ทุกวันนะ
เปลี่ยนยางแท่นเครื่อง อันนี้ช่างได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นยางแท่นเครื่องเดิมนะฮะ เราเปลี่ยน อันใหม่ใส่ให้แล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ยางแท่นเกียร์นะฮะ อันนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ถึงขั้นตอนการเป็นเปลี่ยน บูชเฟืองท้ายนะครับ เดี๋ยวช่างทำการรื้อยกเฟืองท้ายลงมาก่อนนะครับ เป็นบูชตัวนี้นะฮะ ช่างกำลังรื้อนะครับ ครับ อันนี้เราเบิกของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นของจากศูนย์ บี เอ็ม เลยนะครับ ก็จะเป็นยางแท่นเครื่อง ซ้ายขวานะครับ ของแท้ศูนย์นะครับ แล้วก็ ยางหิ้วเฟืองท้ายนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็น ยางแท่นเกียร์นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะครับ รถมีอาการเครื่องสั่นนะฮะเครื่องกระทานนะครับ ก็คือยางแท่นเครื่องนะครับ เดี๋ยวช่างกำลังทำการรื้อออกมานะครับ อันนี้ช่างรื้อมาได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ นี่จะเป็นฝั่งขวา เห็นไหมครับ ก็คือยาง เสื่อมสภาพแล้ว อาการรถก็คือจะทำให้เครื่องสะท้านไปถึงห้องโดยสารนะครับ เดี๋ยวเรา เปลี่ยนเป็นของมือหนึ่งเบิกห้าง
งานยากที่สุดนะครับก็คือยอยเฟืองท้ายนี่แหละครับต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการถอดนะครับ พิเศษตรงรุ่นโดยเฉพาะของเขาเลยนะครับ นะใครบอกว่าการทำพวกนี้ง่ายนะครับแต่ละรุ่นจะมีอุปกรณ์เฉพาะนะครับแล้วก็ต้องใช้ และโน้ตฮาวในการถอดยากมากนะครับ บูชเฟืองท้ายนะครับ เปลี่ยนยากมากแต่เปลี่ยนเสร็จแล้วนะ คืออาการที่เจอนะครับ ผมว่าถ้าคุณขับรถนะ แล้วมีอาการสะเทือนนะครับ สะท้านใต้ท้องรถนะครับ สันนิษฐานเลยน่าจะเป็นบูชพวกนี้ทั้งหมดนะครับ ถ้าเครื่องยนต์สมบูรณ์นะ อันนี้เราจัดการเช็คเครื่องยนต์เช็ค programming ทุกอย่างแล้วนะครับ มันสมบูรณ์ ดังนั้นก็มาเช็คที่ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างพวกนี้เนี่ย จริงๆเราจัดการเปลี่ยนให้ก่อนหน้านั้นมาแล้วนะครับ จริงๆรถ เอ็กซ์ ห้า เนี่ย เวลาขับมันจะ firm นะครับ firm แล้วก็มันจะค่อนข้างแน่นนะครับ จะไม่นุ่ม นะครับ รู้เลยว่าตัวนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ช่างเขาจัดการประกอบแท่นเครื่องเสร็จแล้วนะครับ บอกเลยว่าใส่ยากมากนะ ตอนนี้เขาจัดการ นะครับ ประกอบกลับเนาะ อะไหล่ทุกชิ้นเนี่ยครับ พวกนี้มัน sensitive นะครับ เนี่ย ช่างเขาจะเก็บใส่กระปุกไว้ นะครับ แล้วก็จะมี spare เพราะบางอย่างออกมาปุ๊บมันก็จะแตกหักนะครับ ตัวนี้จะมีเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ บูชแท่นเกียร์ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนข้างในเป็นของแท้นะครับ เบิกแท้มาหมดนะครับ โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดการซ่อมแล้วนะครับ คันนี้ซ่อมทั้งหมดนะครับ บิลประมาณ แปดหมื่น นะครับ ถามว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเป็นช่วงล่างเนาะ ช่วงล่างทั้งหมดเลยนะครับ หน้าหลังเช็คช่วงล่างทั้งหมด สองก็คือเราเปลี่ยนลูกหมากต่างๆนะครับ แท่นเครื่องนะครับ แท่นเกียร์เบิกศูนย์นะครับ แล้วก็บูชต่างๆของตัวเฟืองท้าย สุดท้ายปัญหาที่เจอนะครับ ก็คือพวกบูชเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ มันไหม้ พอเปลี่ยนปุ๊บหายเลย แล้วก็อุปกรณ์ภายในนะครับ ที่จับนะครับ กับที่เปิดปิดตรงกลางนะครับ มันเหนียวหมดแล้วนะครับ ใครมีรถอยากให้เรามา service แบบนี้ก็ add ไลน์ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายฝากติดตามช่อง No Name และ Car Banana ด้วยนะครับ สวัสดีครับ